อุ้ย อันนี้เลี้ยงไข่มดแดงไว้เด้ค่ะ นี่ นี่ เอาน้ำให้มันกิน อู้ อู้ อุ้ย แม่มันไต่เต็มเลยพุ้น อุ้ย เลี้ยงไข่มดแดงจ้า ดูมันมากินน้ำ โอ้ เต็มเลย โอ้ โอ้ โอ้
เฮาสิมาเลี้ยงมดแดงพี่น้อง
ปลา
เศษปูเศษปลา
ให้อาหาร
อาหารมดแดง
แล้วก็อีหยังนี่ ปลาเต็มเลย
อ่ะ โอ้ หมด หมด อันนี้น้ำมัน โอ้ เลี้ยงไว้กินมดแดง
โอ้โห มดแดงเต็มเลยจ้า เลี้ยงมดแดง เฮาสิพามาเก็บไข่มดแดงอยู่บ้านเด้อค่ะ พุ้นน่ะ อยู่เทิงต้นไม้ ขึ้นบันไดไปเอาค่ะ เก็บยามมื้อคืนไหมค่ะ ยามมื้อเว็นมันฮ้อนก็เลยเอายามมื้อคืน อู้ เบิ่งนี่แผนกขึ้นค่ะ พุ้นน่ะ ขึ้นไปตัดเอาเลย ตัดแล้วก็โยนลงมาค่ะ โอ้ ระวังเด้อ มันสิหักเด้อนั่น โอ้ย ผู้ชำนาญการในการเอาไข่มดแดง โอ้ เพิ่นว่าหลายหลายว่าซั่นค่ะ อยู่ข้างเทิงค่ะ เร็วๆๆๆๆ โอ้ย เยอะเลย ปาด นี่ค่ะ ตัดแล้วก็โยนลงมา โอ้ย พุ้นน่ะ ดงแผนกเอา มันบ่เห็นเนาะค่ะ ยามมื้อคืนมันก็เหี่ยไปหมดเลยค่ะ เอาเท่าที่ได้นั่นล่ะค่ะ เด้ ได้หลายอยู่ค่ะ อุ้ย ถ้าเอาบ่ทันนี่มันสิเป็นแม่เป้งละเด้ค่ะนี่ อืด อู้ เยอะเลยค่ะ ว้าว ปาด พู้นน่ะ ได้ตั้งบักหลาย อุ้ย เต็มเลย นี่เอายามมื้อคืนเด้ค่ะ ยามมื้อเว็นบ่ได้ไปเอา มันฮ้อน ปาด มีแต่ไข่ตรงๆ อู้ เยอะจังเลยจ้า นี่เด้ ได้มาแล้วค่ะ อู้ บักหลายเด้อ ไข่ตรงๆ ค่ะ มีไข่เต็มๆ อู้ สิประมาณกิโลพุ้นมั้งนี่ โอ้ ถ้าเอาไปขายก็ได้หลายเด้อค่ะนี่ โอ้ มดเป็นตาแซ่บให้ ไข่มดแดงอาหารชั้นสูงอีกแล้วจ้า อู้ พุ้นน่ะ ไข่ตรงๆ เลย น่ากินมากเลยค่ะ ไข่มดแดงของเราจ้า